มามิงนะคะ โอ้เสียงสั่นแล้วอะ <laughs> ชื่อเพลงนะคะที่จะเล่นวันนี้เพลง Drive ของพี่วี Violet Watier ค่ะ Let's just drive out of town. Let's run away. Let's get high. Forget the world, forget everything.
ก็อย่างที่บอกนะครับว่าทุกๆคนก็มี character ของตัวเอง แล้วเมื่อกี้ทุกคนพูดอะไรไปตอนต้นชั่วโมงจำได้หรือเปล่า
ความฝัน อยากทำเพลงของตัวเองเหมือนกันค่ะ อาจจะมี band เล็กๆของตัวเอง แล้วก็เขียนเขียนเนื้อเพลงอะไรแบบทำเพลงอะไรเท่ๆอะไรค่ะ
ครูเข้าใจแหละ เพราะว่าพวกเรามีความตั้งใจแล้วก็มีความฝันเนาะวันนี้อยู่ดีความฝันก็มาวิ่งชนเราโดยที่เราไม่ทันตั้งตัว
หนู ไม่รู้จะพูดยังไงแบบมันดีใจมากๆค่ะ เรายังพูดอยู่เลยว่าแบบเราอยากมีเพลงเป็นของตัวเอง มันไม่ได้ตั้งตัวคือแบบว่า ก็ดีใจมากๆค่ะ ก็ไม่คิดว่าจะได้รับโอกาสเร็วขนาดนี้ แล้วก็ขอบคุณที่ให้โอกาสนะคะ ก็จะทำให้เต็มที่แล้วก็
จริงๆเขาก็ให้มาหาแล้วเขาก็ให้ทริคว่าเวลาหาเพลงอะไรเงี้ยที่ชอบหรือว่าแนวเพลงก็เวลาฟังก็ต้องตั้งสติฟัง ถ้าพูดถึง sound ใช่ไหมคะ รู้สึกว่าตัวเองชอบทำนองแบบไม่ได้ช้าแบบช้าหรือว่าเร็วแบบเร็ว เป็นแบบที่มีจังหวะที่สามารถเต้นโยกได้ ถ้าพูดถึง sound ก็แบบออกแนวเก่าๆนิดนึง เพลงนี้ชอบมาก Rain in a Cold ของ Butthead Panic นะคะ เนี่ย มันมีเสน่ห์มากอะมัน
มามิงใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ เริ่มจากแนวเพลงก่อนละกันนะคะ ที่หนูชอบก็จะเป็นแบบ alternative indie อะไรพวกเนี้ยค่ะ ชอบ sound แบบที่มันฟังดูเก่าๆอะค่ะ แบบวินเทจหน่อยๆ แล้วก็จังหวะไม่ช้าแล้วก็ไม่เร็วเกินไป น่าจะออกแนวแบบว่า bedroom pop อะค่ะ เนื้อเพลงหนูคิดคิดมาแล้วว่าหนูก็อยากจะเล่าเรื่องแบบ ชิลๆสบายๆแบบค่อนข้าง simple ไม่หนักเกินไป อยากจะเล่าแบบ มีความเฉพาะตัวค่ะ อาจจะเป็น perspective หรือแบบว่าในมุมมองที่เราอาจจะไม่ได้ใส่ใจหรือว่าสนใจแต่ว่าเราก็เก็บรายละเอียดแบบนั้น แต่จริงๆมันก็เป็นแค่เรื่องราวแบบ simple
ใจผมนะครับอาทิตย์หน้า
อืม
ผมอยากได้เมโลดี้สักชุดหนึ่งเหมือนกันนะ เพราะว่า
มีไหม
part ของการเรียบเรียงอะครับแนวเนี้ยมันไม่ต้องใช้ความละเอียดมากขนาดนั้นอย่างที่เราเข้าใจกันเนาะเฉพาะท่อน
สอง
verse ดีๆสักท่อนหนึ่งก็ได้
เขาบอกว่าถ้ามีเมโลดี้มาให้เขาสักนิดสักท่อนหรือว่าอะไร แล้วก็เนื้อเพลงอะไรเงี้ยมา จริงๆแล้ววันนี้ก็หาความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับการเล่นกีตาร์นะคะ แต่ตอนนี้ก็พอเข้าใจมากขึ้นแล้วนะคะ
เป็นยังไงบ้างมีอะไรมานำเสนอนะคะ
อ่าหนูก็พยายามเรียบเรียงคอร์ดมาค่ะ แล้วก็ลองร้องใส่เมโลดี้ดู ก็ยังแบบว่าไม่ค่อยเข้าที่เท่าไหร่ ตืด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  ตืด ตืดตืดตืด ตืด ตืดตืดประมาณนี้ค่ะ
เฮ้ยพี่รัฐมาว่ะ
เอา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 
มีอะไรอีกไหมมีอะไรอีกไหม
แล้วก็มีฮุกค่ะ แต่ว่าก็ยังไม่รู้ว่าจะโอเคไหมตืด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 
มา ดูดูดูพี่รัฐยิ้มแล้ว
ถูกทางถูกทางเราจำเมโลดี้ได้แล้วด้วยอะเพลงเมโลดี้แบบเนี้ยมันต้องเป็นคนที่ฟังมันอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วเราก็ค่อนข้างเชื่อว่า Marmink แบบฟังเพลงแนวนี้เยอะอยู่แล้วไม่ว่า Marmink จะทำเมโลดี้อะไรออกมาเราก็เชื่อว่ามันก็คงจะเป็นอะไรแบบเนี้ยมันเป็นธรรมชาติดีเว้ยหลังจากวันนี้ไปก็ไม่ต้องเครียดละเราก็ทำอย่างที่ทำนั่นแหละเมโลดี้ทั้งท่อนแรกแล้วก็ท่อนที่บอกเป็นท่อนฮุกอ่ะก็ถูกทางอ่ะก็คือใส่ sound กลองตี snare เบาๆลงไป
เบาๆเออเนี่ย
modulation ลงไป ร้องคีย์ที่สูงนั้นหน่อยนึงใส่เนื้อลงไปเสร็จแล้ว ซึ่งเราชอบเมโลดี้ hook มากกว่า
โอ
ชอบการใช้คอร์ดด้วย
้
แต่ฟังแล้วเป็น Marmink มากเลย
คือ เซตเมโลดี้ที่ใช้ก็ไม่น่าจะเขียนเนื้อยากด้วย
ใช่
ทั้งเนื้อภาษาไทยและภาษาอังกฤษเลยสบายแล้ว
คือเมื่อกี้ก็นั่งคิดอยู่ ลองคิดเล่นๆดูแบบเนื้อเพลง รู้สึกว่ามันมีความยากนะคะทุกคน แบบภาษาไทยอ่ะ มันมีวรรณยุกต์ มันมีเสียงแบบ คือถ้าผันเสียงเปลี่ยนเสียงไป มันก็เปลี่ยนคำเปลี่ยนความหมายไปเลย คิดว่าน่าจะยังไม่ได้ทั้งเพลงนะ
เอาแล้ววันนี้นะครับมามิงทำอะไรไปบ้างเยอะแยะเลยใช่ไหมคะ
หนูก็ลองแต่งใส่เนื้อเพลงเข้าไปอะค่ะ แบบว่าเรียบเรียงออกมา
อ่า
แต่ว่าก็ยังไม่ได้เยอะเท่าไหร่ได้แค่ท่อน verse กับ hook ที่ไม่รู้ว่าใช่ hook หรือเปล่า <laughs> ก็ยังไม่แน่ใจว่ามันโอเคหรือยัง ที่เธอเห็นอยู่ตรงนั้น มันคือ แก้วชาร้อน แต่รู้อะไรบ้างไหม สิ่งที่เธอคิดมันอาจไม่ใช่ สิ่งที่เป็น
เชิญพี่รัฐก่อนเลยฮะ
เราว่าทรงเมโลดี้มันถูกต้องอยู่แล้วอ่ะเพราะฉะนั้นคือสบายมากเมื่อกี้สงสัยว่ามันใช่ hook หรือเปล่าถูกไหมเราว่ามันเป็น hook ได้แต่ว่าอาจจะต้องหาตัว transition มันหน่อย
อืม
จากจากท่อน verse เชื่อมมาอะไร
ค่ะ
มันก็เกิดขึ้นได้แม้แต่การเพิ่มเติมเมโลดี้ลงไปหรือว่าการผ่อนหรือเป็นเรื่องของการ arrange อะไรเงี้ยจากกีตาร์ตัวเดียวก็ก็ทำได้นะอาจจะต้องลองคิดเพิ่มตรงนี้หน่อยหนึ่ง
ค่ะ
จริงสไตล์ของมามิงอ่ะที่พี่รัฐพูดอ่ะเรื่องท่อนเบรกเนาะมันเป็นอะไรก็ได้จริงๆเลยนะอยู่ดีแบบ
อ่า ใช่
หยุดเลยก็ยังได้เลยช้าๆยังได้เลยคือไม่จำเป็นต้องเป็น pattern เหมือนกับตัว verse หรือ hook นะเอาแค่สองอย่างมาเชื่อม
ใช่ตอนนี้หนูรู้สึกว่ามันดูเหมือนคนละเพลงอยู่นิดนึงน่าจะขาดตัวเชื่อม
แต่ครูว่าแก้วชารอนเนี่ยครูก็ไม่รู้สึกอะไรนะครูรู้สึกว่า
ได้
เวลามามิงร้องเพลงอันเนี้ยอยากฟังอ่ะร้องอะไรวะเฮ้ยนี่ตอนปลายฮุกในภาษาอังกฤษเนี่ยก็ยิ่งแบบเฮ้ยมันดูน่าสนใจมากๆมันน่าฟังมันมาถูกทางแล้ว
ใช่ และความรู้สึกหนึ่งระหว่างที่ฟังมาตลอดเนี่ยคือมันหุบยิ้มไม่ได้
เธอคิด มันอาจไม่ใช่ สิ่งที่เป็น ตรงเนี้ยที่แต่งไปครั้งที่แล้วก็คือยังพูดถึงชาร้อนอยู่ ซึ่งพี่รัฐก็แนะนำมาว่าควรจะเป็นแบบว่าเล่าเรื่องอื่นต่อๆไป จากตอนนั้นที่เรานำเสนอไปจากกระดาษแผ่นนี้นะคะ แผ่นนี้กระดาษแผ่นล้ำค่าของเราที่จะสามารถรังสรรค์ออกมาเป็น เนื้อเพลงของเพลงนี้นะคะ จริงๆก็มีอะไรเล่าเยอะมากก็จะลองลงมือทำดู
แว่น
สวัสดีค่ะมามิ
สวัสดีครับ
สัปดาห์นี้ไม่แน่ใจว่าเราเปลี่ยนฮวงจุ้ยหรือเปล่านะคะในการ present เพลงนะคะโอเคแล้วก็จากสัปดาห์ที่แล้วนี่เราก็ได้ฟังแล้วแก้วชาร้อนนะคะเดี๋ยววันนี้พี่รัฐเขารอเลยรอที่จะฟังเลยว่าได้ยินอะไรเพิ่มเติมบ้างมีอะไรมาบ้างคะมามิงวันนี้
เปลี่ยนที่ จริงๆ ครั้งนี้ก็อยากจะขอโทษครูนิดหน่อยอาจจะแบบว่าความคืบหน้าอาจจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ที่หนูไปทำมาก็คือจากครั้งที่แล้วที่แนะนำมาว่าไอ้ตรงท่อน verse ค่ะแบบหนูพูดถึงชาร้อนอะไรแก้วชาเยอะเกินไปหนูก็เลยไปแต่งเปลี่ยนมาตรงนั้นนะคะแล้วก็หนูลองทำ transition ดูแต่ว่าไม่แน่ใจว่ามันใช่หรือเปล่ามันเป็นแบบนี้หรือเปล่านะคะ <laughs> แล้วก็จากท่อนฮุกที่ร้านแนะนำว่าหัวฮุกมันเป็นภาษาอังกฤษได้มันก็น่าจะดีอันนี้หนูก็ชอบหนูก็อยากแต่ว่าอันเนี้ยหนูยังคิดแบบว่ายังไม่ตกผลึกค่ะยังไม่ได้ก็เลยเดี๋ยวจะไปสานต่อในครั้งหน้า <laughs> เข้า verse เลยนะคะ ที่เธอเห็นอยู่ตรงนั้น
มันคือแก้วแชโรนแต่รู้อะไรบ้างไหม สิ่งที่เธอคิดมันอาจไม่ใช่ สิ่งที่เป็น
เข้าประเด็นเนื้องานเลย สิ่งนั้นแหละเรียกว่า transition นะถูกแล้ว มันช่วยให้จูนเข้ากับ hook ได้ ซึ่งดีนะเหมือนกันนะฮะล่องลอยแล้วมันก็ไป
อืม
relate กับ Bubble in the Sky ตอนท้ายอย่าง
ใช่
อย่างน้อยวันนี้มีท่อน transition ก็คืบหน้าอยู่
ฟังแล้วว่าคือแบบมันเห็นภาพอะตามที่หนูร้องออกมาทุกทุกภาพเลยนะ
เออ คือ แล้วก็จริงๆครูรู้สึกรู้สึกเองนะว่าอยากได้ยินที่ไม่ใช่คำร้องอ่ะของเราอ่ะชี้นำอ่ะ
เสียงฮัมอย่างเงี้ยเหรอเสียง
เหนื่อย
เออเออแล้วแบบอะไรที่แบบ
ฮัม
<sighs> ท่าเนี้ยท่าเนี้ยท่าเนี้ยดีไหม
เออ
อ่า
ล่องลอย
มองไปนอกหน้าต่างไปมือเดี๋ยววันนี้ก็จะลองดูว่าจะได้มากแค่ไหนนะคะ จริงๆก็อยากจะทำให้จบเสร็จทั้งเพลงเลยก็ดี
อ่ะวันนี้มีอะไรมาให้ฟังบ้างจ๊ะ
สำหรับสัปดาห์นี้หนูก็พยายามเขียนให้มันครบเสร็จมากขึ้นค่ะลองเล่นให้ฟังกันนะคะ ฉันยืนมองจากตรงนี้ มองไปนอกหน้าต่างฉันชอบการอยู่คนเดียว แต่คงดีจะมีเธอด้วยนั่งมองท้องฟ้าด้วยกัน อะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็อาจจะมี outro จบไป
พี่รัฐก่อนเลยพี่รัฐ
สมมติว่าเมื่อกี้มันอาจจะมีคำว่าฉันชอบการแต่อาจจะผิดที่คำว่าการเนี่ยใช่ไหมล่ะเราเปลี่ยนเป็นแบบฉันชอบจะอยู่คนเดียวฉันชอบ
อ่าใช่ ชอบที่อยู่คนเดียวก็ได้เนาะเออ
คือมันเออมันแบบมันเปลี่ยนมันเปลี่ยนได้
หนูอยากจะเหมือนพูดว่าแบบ I like being alone together with you อ่ะเหมือนแบบ
อืม
อยู่คนเดียวแต่กับคุณอะไรอย่างเงี้ย
อุ้ย
แต่พอเป็นไทยแล้วแปลกแล้วไม่รู้ว่ามันจะยังไง
ผม
ก็เราก็ไม่ต้องแปลตรงเป๊ะกับกับภาษาอังกฤษก็ได้แล้วก็เราชอบนะที่มีเธอด้วยแล้วก็แบบ
อ่า เออมันเหมือนพูดอ่ะเป็นผู้พูดไปเลยเนี่ยน่ารักเลย
เออ เออ
อ่า
แล้วเรารู้สึกว่าอันเนี้ยครับพอมา verse เอาข้ามไปที่ verse สองใช่ไหมซึ่ง verse สองนั้นแข็งแรงอยู่แล้วถูกไหมครับที่ว่าตัวร้อนตัวเย็นแล้วก็จับมือเธอคงอุ่นดีใช่ไหมเราว่าเอาจริงเลยนะจากใจเลยนะเราว่าตรงเนี้ยตัดเข้าล่องลอยได้เลยเว้ยมันชัดพอสมควรแล้วครับถ้าเกิดว่าตอนนี้เนื้อทำนองต่างๆอ่ะค่อนข้างที่จะ
อืม
แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยเนาะมันจะมีมามิงมิงบอกว่าจะลองเขียนเนื้อภาษาอังกฤษตอนเข้าฮุกอันนี้ก็แล้วแต่นะว่าถ้าชอบตรงนี้แล้วก็ไม่เป็นไรแต่จะลองก็ได้นี่ไม่มีปัญหา
อืม อืม
เพราะเราก็ชินแล้วหมายความว่าเราทำเพลงนี้บ่อยมากเลยนะช่วงเนี้ย
ใช่ เออมีเป็นไหมเป็นไหม
นั่งนั่งอยู่ก็แบบฉันมีสิ่งที่ต้องทำมากมายเต็มไปหมดเลย
สามารถเลทได้ใช่ไหมคะ
เป็นเพลงที่โดนเราในชีวิตตอนนี้มากอะตอนเนี้ย
อู้ดีใจ
มันเข้าถึงเลย
เออก็เลยเราก็เป็น Bubble in the Sky เหมือนกันนี่หว่าอะไรเงี้ย
ใช่
สำหรับครูครูรู้สึกว่าแบบอย่างที่บอกมันหุบยิ้มไม่ได้กับเพลงนี้แล้วก็ฟังแล้วก็เขินเพราะว่ามันแบบมันนึกภาพตามแล้วมันก็ไอ้นี่มันแบบทึกทักดีเนาะอะไรอย่างเงี้ย พูดไปเรื่อยๆแล้วก็วนเข้าเรื่องที่ตัวเองแบบคิดอะไรอย่างเงี้ยแบบเป็นมุมที่สะท้อนความเป็นหนูมากๆแล้วมันน่ารักมากๆมันลงตัวจริงๆ
อ่า
แล้วก็เราบอกเลยว่าสมมติเพลงเพลงปัจจุบันเดี๋ยวนี้มันมีเยอะมากจริงๆอ่ะการที่ทำให้คนมีอะไรที่ได้ยินในหูโดยที่ไม่เคยได้ยินมาก่อนแล้วมันอยู่เลยเนาะมันไม่ง่ายนะสมัยนี้เพราะเพลง
ครับ
มันติดหู
ยากและเพลงเยอะมากเพราะฉะนั้นเพลงนี้มันมีอะไรให้เตะหูคนฟังที่ไม่เคยได้ยินมาก่อนเยอะมากจริงๆอันนี้คือสิ่งที่เป็น character ชัดๆมากๆเสน่ห์ของเพลงเพลงนี้เลยนะ
เราก็แอบตั้งคำถามเหมือนกันว่าตอนนี้เราฟังแล้วเราดู
อืม
happy กันมากใช่ไหมครับกับกับการที่น้องเล่นสดๆตรงนี้มันบรรยากาศมันดู
อืม
positive มากอะไรเงี้ยมันก็จะมีบางทีเหมือนกันที่พอเวลาอัดปุ๊บไอ้ความสุขอย่างเงี้ยมันหายไปเพราะเรามัวแต่
อืม
อ่า
เครียดกับการ ตั้งใจอัดอะไรเงี้ยมันจะแบบนั้นหรือเปล่าคราวนี้จะแก้กันยังไงเนี่ยถ้าเกิดว่าเรารีบอัดตัวเองดูก่อนเราจะได้รีบชินมากขึ้นจะได้ถ่ายทอดความรู้สึกแบบที่มันสดๆแบบนี้ลงไปในนั้นได้
ใช่ อืม ใช่ อ่า ก็ขอบคุณมามิ้งสำหรับครั้งนี้นะคะ
ค่ะขอบคุณมากเลย
เยี่ยมมากเลยนี่มี
แล้วก็มา
ค่ะ
กีตาร์ทั้งสองตัวเดี๋ยวกับห้องอัดนะโอ้โหกีตาร์เยอะเนี่ย
มิง
ของเพื่อนค่ะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดี
เออ
สู้ๆนะลูก
ค่ะ
ยังว่าจริงๆนะถ้าเราจะ develop งานให้มันไปข้างหน้าอีกสิ่งสำคัญนี่คือทุกคนเลยนะแชร์เลยนะว่านักร้องมันคือ lead vocal นะมันจะนำพาทุกสิ่งให้มันสัมผัสแล้วมันพามไปได้จริงๆยิ่งนักร้องแล้วเราทำเองแต่งเองแล้วร้องเพลงของตัวเองแล้วเรื่องที่เราคิดขึ้นมาเองจากความเข้าใจเราเองครูว่าอันเนี้ยมันไม่มี limit เลยอ่ะมันสามารถจะพางานที่เราทำมาทั้งหมดทั้งมวลไปได้อีกเยอะมากนะโดยที่ไม่มีอะไรมามากั้นเลยเพราะฉะนั้นสิ่งนี้มันเป็น trick เนาะสำหรับการทำงานของตัวเองเลยเพราะฉะนั้นวิธีนี้ครูว่ามันจะช่วยได้มากๆเลยในการให้คนฟังและพูดถึงสิ่งที่เราอยากจะเล่าการที่ music experiment การทดลองทำงานดนตรีขึ้นมาที่เป็น independent อย่างเราทุกคนนี่คือจุดประสงค์ของงานชิ้นนี้เลยนะที่อยากให้ทุกๆคนเป็นหกคนหกแบบที่ไม่เหมือนกันและไม่จำเป็นจะต้องเก่งที่สุดทุกคนด้วยสิ่งสำคัญเหมือนเดิมเลยที่เราเคยสอนกันเสมอคือคำว่าใช่ใช่ต่างหากที่สำคัญกว่าคำว่าเก่งเชิญทุกคนปรบมือให้เด็กทุกคนได้ไหมครับปรบมือให้หน่อย โอ้โห
เย้
โอเคครับ ขอต้อนรับนะครับทุกคนเข้าสู่ INDY CAMP สัปดาห์ที่ หก สัปดาห์ Demo from Home นะครับ สิ่งที่เราจะต้องส่งก็คือ Demo ในแบบฉบับของตัวเองนะ
วันนี้ที่เราต้องการก็คือเนื้อร้องทำนองเพลงชัดเจนเป็นท่อนฟังรู้เรื่องว่าเพลงนี้ฟอร์มเป็นแบบไหนใช่ไหมครับแล้วก็มีการเรียบเรียงดนตรีคร่าวๆในระดับของการเป็น demo ที่ชัดเจนเพื่อส่งต่อในการอัดจริงนะครับ
โอเคค่ะ เพลงของหนูก็คือเอาจริงๆก็บอกก่อนเลยละกันเกริ่นไว้ก่อนว่ามัน <laughs> มันก็ยังไม่ perfect มันยังมีจุดที่แบบเออยังบกพร่องยังยังไม่เป๊ะอะหนูว่าอะไรเงี้ยมันก็ยังมีจุดที่มันยังไม่โอเคแต่ว่าก็ใจเพลงนะคะก็คิดว่าก็อยากให้มันออกเป็นแบบ bedroom indie pop sound อาจจะมีความแบบสากๆดิบๆหน่อยนะคะแล้วก็เนื้อเพลงก็จะคือเหมือนเล่าเรื่องแล้วก็มีแฝงปรัชญาอะไรบางอย่างแล้วก็มีเหมือนมีเรื่องราวกุ้มกิ่มอะไรบางทีมานิดหน่อยด้วยชื่อเพลงจริงๆก็ยังไม่ได้คิดมาเลยค่ะแล้วก็เมื่อกี้ที่นั่งนั่งมาก็เลยลองคิดดูได้คำว่าพร่ำเพ้อค่ะ
ที่เธอเห็นอยู่ตรงนั้น มันคือแก้วชาร้อนแต่รู้อะไรบ้างไหม สิ่งที่เธอคิดมันอาจไม่ใช่ สิ่งที่เป็น ฉันยืนมองจากตรงนี้ ตรงนี้ ที่หน้าต่าง ลมพัดใบไม้ปลิวไหวฉันชอบอยู่คนเดียว แต่คงดีจะมีเธอด้วย
หนูว่าเคยมีช่วงหนึ่งตอนที่มามิงเข้ามาแรกๆใช่ไหมแล้วแบบว่าได้มาเจอกันที่ บี เอ็น เค อะไรเงี้ยตอนนั้นจะแลกเปลี่ยน playlist กันก็จะเห็น playlist ของพี่มามิงก็ไปลองฟังดูก็คือคือมันแนวนี้เลยอะมันมันแบบมันตรงแนวที่แบบว่าเขาต้องการอะแล้วก็แบบเออล่องลอยจริงอะไรเงี้ยคืออยากฟังอีกรอบอะอยากอ่านทุกอย่างอะอยากอ่านเนื้อเพราะมันดูน่าสนใจอะจริงมาก
ชอบมันคือชาร้อนมากเลยค่ะ <laughs> มันเป็นเพลงที่รู้สึกว่าฟังแล้วมันมีมีความอินดี้สูงมากๆ คือเหมาะกับชื่อแคมป์นี้มากๆ นี่คือมามิง
หนูรู้สึกว่ามันมันมีความ unique เวอร์เวอร์มากๆ แล้วก็รู้สึกว่ามันไม่ได้แบบไม่ใช่ว่าเข้าถึงไม่ได้ขนาดนั้นนะเออคือหนูยังฟังแล้วหนูยังรู้สึกว่าหนูเพลิดเพลินไปกับว่าเนื้อเพลงที่เขาเขียนแบบกีตาร์ที่เขาร้องอะไรเงี้ยเห็นแค่เครียดมานี่ก็หายเครียดได้แล้วนะเก่งมาก
ที่ผ่านมาก็เรียนรู้เยอะมาก เอาจริงๆสิ่งที่เครียดมากๆนะ ก็คืออ่า music computer ใช่ปะ คือมันก็มีทฤษฎีที่มันต้องทำตามที่เราก็ไม่ได้ชำนาญนัก ก็ค่อนข้างจะต้องขวนขวายนิดนึง แล้วก็แบบเรียนรู้อะไรใหม่ๆเยอะเลยค่ะทุกคน เรียกได้ว่าเริ่มเครียดเนี่ยก็เป็นช่วงตอนอัดลงไปในโปรแกรมเนี่ยแหละ โปรเจกต์นี้ก็เป็นโปรเจกต์ที่ผลักดันเราให้เราได้ได้ทำ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ดีมากๆ ครั้งนี้ก็จะถือว่ามันเป็นการเรียนรู้การทดลองและการคิดว่าอยากจะทำต่อๆไป ดูซิว่าตัวเองจะพัฒนาไปได้มากแค่ไหนนะคะ